สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมเมนต์ต่างชาติ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ มาติดตามนะครับสำหรับผลบอลอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติซุรินาม ช้างศึกทีมชาติไทยได้ทีเด็ดจากบดินทร์ผาลาทำประตูชัย ตั้งแต่ครึ่งแรกเบียดเอาชนะสุรินาม 1-0 เกมอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์ ช้างศึกทีมชาติไทยนำโดยกุนซือมาโน่ โฟลกิ้งจัดทัพ 11 ตัวแรกนะครับแบบเน้นๆในระบบ 4-2-3-1 ศิวลักษณ์เทพสูงเนิน เฝ้าเสาแนวรับ 4 คน นฤบดินทร์ วีระวัฒนโนดม มานูเอล ทอม เบรีย กฤษดา กาแมน และกัปตันทีมธีรทร บุญมาทัน คู่มิดเดิลฟิลด์ตัวกลางวีระเทพ ป้อมพันธ์ กับทิติพันธ์ พ่วงจันทร์ ตัวรุกวัยรุ่น 4 คนนะครับ สุภโชค สารชาติ เอกสิทธิ์ ปัญญา บดินทร์ ผาลา และกองหน้าตัวเป้า สุพนัท เหมือนตา ออกสตาร์ทเกมนะครับแค่ 2 นาทีแรก ช้างศึกได้ลุ้นยิง 2 ครั้งนะครับจากสุพนัท เหมือนตา และจากบดินทร์ ผาลา ตรงกรอบแต่ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูของสุรินาม นาทีที่ 4 นะครับกัปตันทีมธีรทร บุญมาทัน เปิดเกมจากซ้ายให้กับสุพนัทเหมือนตาเข้าฮอสในกรอบ 6 หลาตุงตาข่ายแต่ไลน์แมนยกธงล้ำหน้า และต่อมานะครับกองเชียร์ช้างศึกได้เฮในนาทีที่ 27 นะครับสุภโชค สารชาติ ชิ่งให้กับบดินทร์ผาลาลากไปปั่นด้วยขวาบอลกระดอนลงพื้น เสียบเสาไกลเข้าไปอย่างสุดสวยไทยออกนำสุรินาม 1-0 แล้วจบด้วยสกอร์นี้ในครึ่งแรก ซึ่งภายหลังจบเกมนะครับก็มีคอมเมนต์จากชาวต่างชาตินะครับในอาเซียนมาคอมเมนต์สำหรับเกมนี้อย่างมากมายลองมาฟังกันนะครับ มากันที่เมนต์แรกนะครับบอกไว้ว่าถือเป็นก้าวแรกที่ดีของไทยในแมตช์อุ่นเครื่องหลังจากที่ไทยเลิกอุ่นเครื่องมา 2 ปีจากโควิดที่ผ่านมารักฟุตบอลไทยแพ้ชนะรักและเชียร์เสมอ คนถัดมานะครับพูดว่าใครบอกว่าสุรินามห่วยถ้าดูนัดนี้ทีมชาติไทยไม่ง่ายเลยทำให้ฉันรู้เลยว่าลำดับชั้นของฟีฟ่าไม่ได้สำคัญจริงๆผู้เล่นสุรินามรายใหญ่และมาจากลีกยุโรปครึ่งแรกไทยบุกดีครึ่งหลังนักเตะไทยเล่นเกมรับได้ดีสู้ๆพัฒนาฟุตบอลไทยให้ดีขึ้น คอมเมนต์ถัดมานะครับพูดไว้ว่า ได้คะแนนจัดอันดับฟีฟ่าและได้ประสบการณ์เผชิญหน้ากับผู้เล่นจากสโมสรยุโรปโอกาสดีๆสำหรับทีมของเรา คอมเมนต์ถัดมาคอมเมนต์ว่า เป็นการชนะที่ยอดเยี่ยม คู่แข่งของพวกเขา มีผู้เล่นที่กำลังเล่นในเซเรียอาให้กับเวเนเซียส่วนที่เหลือทั้งหมดเล่นในสโมสรยุโรป คอมเมนต์ถัดมา ครึ่งหลังสุรินามบุกไทยทั้งเกมแต่น่าเสียดายที่ผู้รักษาประตู ของเรานั้นทำ2เซฟ เคารพสุรินาม คาดว่าใน 2-3 ปีทีมของคุณนั้นจะมีอันดับโลกที่ดีขึ้นมากรักไทยแลนด์ คอมเมนต์ถัดมานะครับ นักเตะทีมชาติสุรินามแข็งแกร่งกว่านักเตะทีมชาติไทยดังนั้นชัยชนะนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้มา จากกรุงเทพประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับเป็นเกมที่สะใจเกมรุกเกมรับมาตรฐาน พื้นกลางที่ไหลผ่าน ผู้พิทักษ์ด้านหลังประสานงานได้ดีและปกป้องได้ดีด้านหน้าจบลงด้วยการทำคะแนนอย่างน่าพอใจถือว่าเป็นวันที่ แฟนบอลชาวไทยมีความสุขอีกครั้ง คอมเมนต์ถัดมานะครับไทยคว้าเป้า หลังผ่านนัดกระชับมิตร2นัดได้ผลดีฟีฟ่าปรับอันดับ ฟีฟ่าพัฒนาต่อไป คอมเมนต์ถัดมานะครับถือว่าเป็นเกมที่ดีของไทยในครึ่งแรก ส่วนครึ่งหลังบอลนำก็ไม่เร่งมากแต่ก็เกือบไม่รอด เช่นกันในบางจังหวะเร่งจนพลาดและโดนตัดโต้มาเกือบแย่เช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ แทนที่จะชี้เป้าแฟนประเทศอื่นทำไมเราไม่แนะนำเพื่อนร่วมประเทศของเราจากการใส่ความคิดเห็นที่ดูถูกเหยียดหยามเหล่านั้น ต่อประเทศอื่นๆจำไว้ว่า เราคืออาเซียนก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นการแปลผ่านระบบแปลอัตโนมัตินะครับอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามและฝากคอมเมนต์ กับเกมฟุตบอลนี้ไปด้วยกันนะครับ